สวัสดีค่ะ น้องมีอาค่ะ วันนี้จะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบหนึ่งบัตข้อแรก ไม่ทราบค่าบวก สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง จะได้ เอาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ลบ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง จะเท่ากับ question mark หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ลบ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง สองลบสองศูนย์ เก้าลบเก้าศูนย์ ห้าลบหกหนึ่ง สี่ลบห้าหนึ่ง คำตอบ
หนึ่งไม่มีตัวลบ
หนึ่งไม่มีตัวลบใส่หนึ่งดึงหนึ่งลงมา คำตอบคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็เขียนซ้ำ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ลบ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย ดังนั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกกับ สี่พัน ห้าร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน หกร้อยเก้าสิบสอง เช็คคำตอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บวก สี่พัน ห้าร้อยเก้าสิบสอง สองลบสองบวกศูนย์ สอง เก้าบวกศูนย์ เก้า ห้าบวกหนึ่ง หก สี่บวกหนึ่ง ห้า หนึ่งไม่มีตัวบวกดึงหนึ่งลงมา คำตอบคือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับคำตอบ ตอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย
อืม
ข้อที่สอง สามหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ด บวก ไม่มีสัญลักษณ์ อ่ะไม่ใช่ ไม่มีตัวเลข ไม่มีตัวเลข คำตอบ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ จะได้ เอา เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดร้อยเก้าสิบ ลบ สามหมื่นสี่พัน หกร้อยสิบเอ็ด เท่ากับ question mark เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดร้อยเก้าสิบ ลบ สามหมื่นสี่พัน หกร้อยสิบเอ็ด หนึ่ง ลบศูนย์ไม่ได้ เก้า เหลือแปดสิบ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด สี่ แล้ว เดี๋ยว หก หก แปด หก แล้วเจ็ด แปด สอง สี่ แล้วห้า หนึ่ง สาม แล้วสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ คำตอบ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เขียนซ้ำ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ลบ สามหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ได้คำตอบ สี่หมื่นหนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดังนั้น สามหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ด บวก สี่หมื่นหนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่ากับ เจ็ดหมื่น ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เช็คคำตอบ สามหมื่น สามหมื่นสี่พัน หกร้อยสิบเอ็ด บวก บวก สี่หมื่นหนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เก้าบวกหนึ่ง สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ดบวก
อ้าวแล้วไม่ขีดสองเส้นอ่ะผิดแล้วลบดิ
เก้าบวกหนึ่ง สิบ เจ็ดบวกหนึ่ง แปด ทดเป็นเก้า หกบวกสอง หกแล้วเจ็ด แปด ใส่ลูกน้ำ สี่บวกหนึ่ง ห้า สี่บวกสาม สี่แล้วห้า หก เจ็ด เจ็ด คำตอบ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ตรงกับคำตอบ ตอบ สี่หมื่นหนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้อที่สาม ยังไม่เขียนตัวเลขบวก ห้าหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คำตอบ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก จะได้ ใส่ เจ็ดหมื่นสี่พัน สามร้อยยี่สิบหก ลบ ห้าหมื่น หกพัน สามร้อยสามสิบเอ็ด question mark จะได้ เจ็ดหมื่นสี่พัน สามร้อยยี่สิบหก ลบ ห้าหมื่น หกพัน สามร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่ง หก เหลือห้า สาม ลบสองไม่ได้ สาม เหลือสอง สิบสอง สามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้า สาม ลบสองไม่ได้ สี่ สี่ เหลือสาม สิบสอง เก้า หก ลบสามไม่ได้ เจ็ด เหลือหก หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เจ็ด ห้าแล้วหก หนึ่ง คำตอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขียนซ้ำ เจ็ดหมื่นสี่พัน สามร้อยยี่สิบหก ลบ ห้าหมื่น หกพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คำตอบ หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า ดังนั้น หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า บวก ห้าหมื่น หกพัน สามร้อยสามสิบเอ็ด คำตอบ เจ็ดหมื่นสี่พัน สามร้อยยี่สิบหก เช็คคำตอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า บวก ห้าหมื่น หกพัน สามร้อยสามสิบเอ็ด ห้าบวกหนึ่ง หก เก้าบวกสาม เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง เก้าบวกสาม เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทดเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง เจ็ดบวกหก สิบแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ทดเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง หก ทดเป็นเจ็ด คำตอบคือ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก ตรงกับคำตอบ ตอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า โอเค ข้อที่สี่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บวกช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด จะได้ เอา สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ลบ สองหมื่น เอาไม่ใช่ สอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด question mark เอา สี่หมื่น เอาไม่ใช่ เอาถูกแล้ว สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ลบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด แปดลบแปดศูนย์เจ็ดลบแปดเก้าสองสามลบสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้า สองลบสามสี่ห้าหกสี่ คำตอบคือ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ เขียนซ้ำ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ลบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ ดังนั้น เอา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บวก สี่หมื่นสี่พันห้าห้าร้อยยี่สิบ เท่ากับ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เช็คคำตอบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บวก สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ แปดบวกศูนย์แปดเจ็ดบวกสองเจ็ดและแปดเก้าเก้า ห้าบวกสามห้าและหกเจ็ดแปดแปด สี่บวกสองสี่ลบห้าหก คำตอบคือ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ตรงกับคำตอบ ตอบ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ โอเค
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ได้รับชมค่ะ เกมปิด